เริ่มต้นการใช้ D5 นะครับขั้นแรกเราก็จะเข้ามาล็อกอินก่อนนะครับ แล้วให้เราเช็คว่าเราล็อกอินเป็นแบบ Pro Version แล้วเรียบร้อยนะถ้าเรา log out เรากดล็อกอินนะครับ เราก็ใส่ password ที่เราได้ลงทะเบียนไว้ นะครับ จากนั้นเราก็กดล็อกอิน ตอนนี้เขาก็ให้เราเลือกเป็นจะเป็น Pro หรือจะเป็นทีมนะเราเลือกเป็น Individual หรือ Pro นะครับเขาแสดงว่าตอนนี้เราเป็น License Pro แล้วนะครับ เราก็ปิดหน้าต่างนี้ไป ตอนนี้เราก็จะมี New สร้างซีนใหม่ Open นะครับ ไปเปิดซีนเดิมที่มีอยู่นะครับ นามสกุลที่เปิดก็จะมี DRS SKP FBX D5A ABC แล้วก็ 3DM นะก็คือเลือกเปิดได้นะครับ อย่าง DRS เนี่ยเป็นซีนของตัว D5 เองนะครับ ส่วนต่อมาคือ Recent Recent ก็คือโปรเจกต์ที่เราเคยเปิดผ่านๆมานะครับ ที่ทำงานผ่านมาแล้วนะครับ มีโปรเจกต์อะไรบ้างนะก็ไว้รื้อดูของเก่า นะครับ หรือเอาโปรเจกต์ที่กำลังทำงานอยู่ขึ้นมาทำซ้ำ นะฮะมาแก้ไขต่อนะครับ พวกนี้ Workflow นะ Workflow ก็เป็นเรื่องของการ ติดตั้ง Live Sync นะครับ ที่เราไม่ต้องไปหาจาก Google นะครับ หรือว่า Search จากเว็บไซต์ของ D5 นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลด Live Sync ได้จากตรงนี้เลยนะ เช่น SketchUp Live Sync นะฮะ 3D Max Live Sync Revit Live Sync Rhino Live Sync นะ ArchiCAD Live Sync Vectorworks นะครับ แล้วก็ Cinema 4D แล้วก็ Blender อันนี้ก็คือซอฟต์แวร์ที่มีความร่วมมือกับทาง D5 นะครับ ในการส่งโมเดลเข้ามา ถ้าเห็นดาวน์โหลดก็คือยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะฮะ แต่ถ้าเห็น Open Folder คือดาวน์โหลดมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ย ผมได้ติดตั้ง Live Sync ไว้กับ SketchUp 3D Max Revit Rhino นะครับ เพราะนั้นถ้าผมเปิดโปรแกรมพวกนี้ก็ส่งโมเดลเข้ามาในตัว D5 ได้เลยนะครับ ส่วน Explore ก็เป็นหน้าแรกที่เราได้เห็นทั่วๆไปนะ ก็จะมีซีนตัวอย่างนะครับ มีวิดีโอ tutorial นะซึ่งซีนตัวอย่างจะค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นงานจริงนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันนะครับ ส่วนอัปเดตก็คือ มีการอัปเดตอะไรบ้างในตอนนี้เป็นเวอร์ชัน2.10 นะครับก็จะมี Real Time Path Tracing นะเป็น Alpha แล้วก็ Night Sky Moon Star Milky Way AI Inpainting and Motion นะฮะ City Generator Optimize Terrain Tool นะครับ French and Japanese Language Options นะฮะ แล้วก็ Hotel and Resort Access นะฮะ โอเค ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ learn more ได้นะครับ จากนั้นเรากลับมาที่ new file นะเรากดที่ new เพื่อจะสร้างซีนใหม่ นะครับ สร้างไฟล์ใหม่ จากนั้นเราลองกดไฟล์ save ดูนะไฟล์ save ตอนนี้โปรแกรมก็ให้เราบันทึกนะหาที่เก็บไฟล์ ตอนนี้เราก็เก็บไว้ที่ Drive C D5 Workspace Backup นะ ชื่อว่า Untitled 3 แล้วก็ save ไปก่อน นะครับ จากโปรเจกต์ว่างๆก็เซฟเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมี terrain อยู่อันนึง เราปิดลูกตา terrain ก็หายไปก็กลายเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ เรากดเมาส์ปุ่มกลางเพื่อ โยกคอนะในการมองนะครับ อันนี้ยังไม่มีโมเดลก็อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ อาจจะเปิด terrain ไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการ import โมเดลนะครับ การ import ทำได้ 2 วิธีนะ ก็คือกดที่ตรงนี้นะเลือกไฟล์ แล้วเลือกคำว่า import นะฮะ อันนี้ก็จะเข้าเมนูลึกหน่อย นะครับ จากนั้นเราก็จะไปเอาไฟล์ FBX นะโมเดลที่ import ได้ก็จะมี FBX นะฮะ D5A SKP 3DM แล้วก็ ABC FBX นี่เป็นของซอฟต์แวร์ค่าย Autodesk นะไม่ว่าจะเป็น 3ds Max Maya นะครับ D5A ก็คือในส่วนของ D5 Asset นะก็คือของตัว D5 เอง SKP ก็คือของ SketchUp 3DM ก็ของ Rhinoceros นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น .fbx นะผมก็ Open เข้ามา หลังจากที่โมเดลอ่านเข้ามาแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่ตัว โมเดลแล้วก็หาที่วางสักที่หนึ่งบนจอนะครับ จากนั้นไปที่ Object นะฮะเราก็ทำการล็อกไว้นะครับ เพื่อการแก้ไข อันนี้เราก็จะจับโมเดลไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าโมเดลถูกล็อกแล้ว ปิดลูกตาก็คือซ่อนไว้นะฮะ เปิดลูกตาปลดล็อกนะตอนนี้เราก็คือจับโมเดลได้ เราคลิกด้านนอกทีหนึ่งตัวโมเดลก็จะโดนจับ นะครับ จากนั้นเราต้องการ sync coordinate นะครับ เรากด sync coordinate ตอนนี้โมเดลก็จะถูก เอามาวางที่ coordinate เดียวกันกับซอฟต์แวร์ต้นทางแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการ import มันก็จะถูกต้องนะสมมติว่าเราดึงขึ้นไปนะลอยในอากาศ เรากด sync coordinate วัตถุจะถูกกลับมาวางที่พื้นนะในตำแหน่งเดียวกับซอฟต์แวร์ต้นทางนะ000 อยู่ที่นี่นะครับ แล้วเรากด Focus on นะตอนนี้ก็คือจะ โฟกัสมาที่ตัวโมเดลนะครับ ที่เราทำการ import เข้ามานะครับ จากนั้นเราก็กดไฟล์ save นะ หรือ Ctrl S ก็ได้นะคีย์ลัด อันนี้เราก็ save ไว้นะ save project อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการ import โมเดลขั้นต้นนะครับ